แต่ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าคนนายคนก็เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้าน ดังกล่าวมานั่นแหละ ผู้ที่รู้ตัวว่าตนจะต้องได้เป็นหัวหน้าคนต่อไป เช่นนี้นะควร บำเพ็ญประพฤติคุณธรรม ที่พระศาสดา ทรงแนะนำสั่งสอนไว้นั้นให้เกิดให้มีขึ้นในตน อย่าปล่อยให้จิตใจมันว่างจากคุณธรรม เพราะว่าผู้ มีหน้าที่การงานอย่างไร ถ้าหากว่าไม่ประกอบไปด้วยคุณธรรมนั้นๆแล้ว การทำหน้าที่การงานนั้นๆก็จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้เลย เรียกว่าจะไม่ได้รับความนิยม จากคนหมู่มาก พูดอย่าง แจ่มแจ้ง เช่นอย่างเป็นหัวหน้าคนอย่างนี้นะ ถ้าว่าขาดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่แล้ว ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้เลย ถ้าขาดเมตตาธรรมอย่างนี้ ก็ เกิดเป็นคนเห็นแก่ตัวขึ้นมาแล้ว คำว่าเมตตาในหมายถึงว่ามันทั้งเมตตาทั้งตนและทั้งผู้อื่น จึงถูกต้องตาม คำสอนของพระพุทธเจ้า อันเมตตานี่ คนเราอื่นหรือว่าลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขาก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเขาแผ่เมตตาไปจำเพาะแต่พรรคพวกของเขา ถ้านอกจากพรรคพวกของเขาแล้วเขาไม่แผ่ออกไป ส่วนเมตตาในพุทธศาสนานี่ พระศาสดาทรงสอนให้ แผ่น้ำใจนี่แหละ ปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากัน ทั้งที่เป็นมิตร ทั้งที่เป็นศัตรู ที่เป็นศัตรูหมายความว่าเรายกโทษให้ เราไม่ ถือสาหาความ ไม่เอาผิดเขา อย่างนี้นะเรียกว่า เราปรารถนาให้เขาเป็นสุข เขาจะเป็นศัตรูแก่ตนก็ตาม ตนก็ให้อภัยไป ถ้าไม่ยอมให้อภัยแก่ศัตรูแล้วมันก็เป็นเวรกัน มันก็ได้ผูกพันจองร้างจองผลาญกันไปในภพในชาติ มีพระศาสดาทรงรู้แจ้งอย่างนี้แหละ ก็จึงได้แนะนำให้ พุทธบริษัททั้งหลายโดยเฉพาะผู้ที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้นำหมู่คณะอย่างนี้ ก็ต้องมีเมตตาธรรมนี่อย่างสูงทีเดียว ผู้ที่เป็นหัวหน้าหมู่คณะทางฝ่าย เป็นนักบวชก็ดี หรือเป็นคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนก็ดี คุณธรรมคือเมตตาพรหมวิหารนี่ต้องมี ทุก เพศ ทุกวัย หมายความว่าจะเป็นเพศฆราวาสก็ตามเป็นเพศนักบวชก็ตาม ต้องมี ถ้าหาก เมื่อมีเมตตาแล้ว ก็ต้องมีกรุณาด้วย เมตตาหมายความว่าเราก็ปรารถนาในใจตั้งความปรารถนาไว้ว่า ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขทุกท่วนหน้า อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย นี่เราตั้งความมุ่งหมายไว้ในใจอย่างนี้ บัดนี้กรุณา เมื่อเรามีความปรารถนาที่จะให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันอย่างนั้นแล้ว เราไปเจอคนที่ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนความวิบัติ อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นต้นว่าเจ็บไข้ไม่สบาย หรือว่าถูกทำร้าย ถึง ทุพพลภาพ อะไรหมดนี้นะ หรือว่าถูก ไฟไหม้โจรปล้น อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่า คน ครอบครัวหนึ่งหนึ่งหรือคนพวกหนึ่งมันถูก ภัยพิบัติมาถึงเข้า ก็จะเป็นด้วยเหตุกรรมชั่วในอดีตตามมาสนองก็ดี หรือด้วยเหตุที่ตนประพฤติไม่ดีในปัจจุบันนี้ เป็นเหตุให้คนอื่นเขารังเกียจเขาอาฆาต มาตร้ายก็ดีหมู่นี้เรียกว่า คนที่มีภัยมาถึงเข้าความวิบัติมาถึงเข้า ผู้ใดไปเห็นเข้าอย่างนั้นแล้ว ก็สงสาร เกิดความรู้สึกสงสารขึ้นในใจ หาทางช่วยเหลือ ไม่เมินเฉย เท่าที่จะพึ่งช่วยได้ อย่างนั้น คนที่ขาดความกรุณาสงสารนั่น เมื่อไปพบกับใครถึงความวิบัติเข้า พอคิดที่จะช่วยเหลือได้อยู่ก็เมินเฉยเสียหาทางหลีกเลี่ยง ไม่ช่วยเหลือไม่เหลียวแลกัน นี่เรียกว่าขาดกรุณาธรรม บางคนเมื่อเห็นคนอื่นเขาได้ดิบได้ดี เขามีเกียรติมียศชื่อเสียงมีคนนิยมนับถือมาก เช่นนี้ก็อิจฉา แทนที่จะแสดงมุทิตาจิต แสดงพลอยยินดีด้วย กับผู้ที่เขามีลาภมียศนั้น ไม่ทำ ไปเกิดอิจฉาน้อยเนื้อต่ำใจว่าตนนั้นทำไมยังไม่เหมือนเขา คิดจะ ลบล้าง ลาภยศสรรเสริญของเขาให้เสื่อมลง หาอุบายกีดกันไม่ให้เขามีลาภมียศ ต่อไป นี่ถ้าขาดมุทิตาจิตแล้ว ก็จะกลายเป็นผู้มีความอิจฉาริษยาผู้อื่น ในเมื่อเห็นเขาได้ดิบได้ดี ทนอยู่ไม่ได้หาทางกีดกันลบล้างกันไป นั่นก็หาความสงบไม่ได้เลย นั่นแหละ ทีนี้พระศาสดาทรงสอนไว้ว่า เมื่อเราเจริญพรหมวิหารสามข้อเบื้องต้นนั้น เต็มที่แล้ว มันก็ยังไม่สำเร็จประโยชน์ให้ได้ เพราะมันเหลือวิสัย บางทีมันก็เป็นแต่ด้วยกรรมเวรของ คนและสัตว์ทั้งหลายที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนนู่น มันตามมาสนองเอาอย่างนี้ไม่มีใครที่จะช่วยได้ เมื่อเป็นเช่นนี้พระศาสดาก็ทรงสอนให้ นึกถึงกรรมของสัตว์ ว่าสัตว์ทั้งหลายนะมีกรรมเป็นของตน ผู้ใดทำกรรมอะไรมาก็จะต้องได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น เราก็ไม่สามารถที่จะไปต้านทานอำนาจแห่งกรรม ที่เขาทำมาแต่ชาติก่อนได้ คิดได้อย่างนี้ก็วางอุเบกขาลง ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปดีใจ ไม่เสียใจในเมื่อ เห็นผู้อื่นถึงความวิบัติลง แล้วก็ไม่ดีใจ เกินไปจนเกิดเป็นกิเลสในเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดิบได้ดี ก็วางใจเป็นกลางลงไป การแสดงความยินดีด้วยนั่น กับอุเบกขานั่น มันก็เป็นคนละอย่างกัน การแสดงความยินดี หมายความว่าเราแสดงออกทางวาจา แต่ใจนู่นน่ะหากเป็นอุเบกขาอยู่ แต่วาจาว่าขอแสดงความยินดีด้วย อย่างนี้นะแต่ภายในจิตใจเราเป็นอุเบกขา เช่นอย่างว่าพูดถึงความวิบัติ มาถึงเข้าเราไปเห็นเข้าอย่างนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ที่ถึงความวิบัติและก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือได้การกล่าววาจาออกไปอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่ใช่ว่าภายในจิตใจนั้นมันจะเปลี่ยนแปลง ไปเกิดความเสียใจเศร้าโศกไปกับคนพูดถึงความวิบัตินั้น ไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่กล่าวออกมาทางวาจาเฉยๆ แต่ภายในจิตใจนั้นมันเป็นกลางอยู่ เป็นอุเบกขาอยู่ อันนี้แหละคำว่าการเจริญพรหมวิหารสี่นี้นะ ให้พึ่งพากันเข้าใจ คุณธรรมสี่ประการนี้เป็นสิ่งจำเป็น กับชีวิตของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นคนอายุมากก็ตามอายุ พอปานกลาง ก็ตามหรือว่าอยู่ในวัยหนุ่ม วัยสาวหรือวัยเด็กวัยเล็กอะไรก็ตามแหละ เราจะต้องฝึกหัด เจริญพรหมวิหารสี่นี้ ให้เกิดมีขึ้นในใจทุกคนเลย อย่าไปเข้าใจว่า บางคนก็จะไปเห็นตำรับตำราว่า พรหมวิหารสี่อย่างนี้เนี่ยเป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้ใหญ่ ท่านอธิบายไว้ในนวโกวาทนะ แล้วก็ไปเข้าใจไปอย่างหนึ่ง เช่นเข้าใจว่า นู่นท่านผู้เป็นเจ้าเป็นนาย เป็นผู้มีเกียรติมียศรุ่นซึ่งค่อยมี พรหมวิหารสี่นี้ ไอ้เราผู้น้อยนี่ไม่จำเป็น ต้องมีก็ได้ เข้าใจอย่างนั้นได้ชื่อว่าเป็นเข้าใจเป็นการเข้าใจเป็น ไม่รอบคอบ เข้าใจเป็นบางส่วนเป็นเอกเทศเท่านั้นเอง จริงโย ผู้เป็นเจ้าเป็นนายหรือว่าผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคนนะ ก็ต้องมีพรหมวิหารสี่นี่แหละ เป็นเครื่องดำเนินเป็นเครื่องบริหารหมู่คณะ แต่ว่าก่อนที่บุคคลผู้ ที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ หมู่นั่นนะ ก็ต้องเป็นผู้เจริญพรหมวิหารสี่ไปตั้งแต่หนุ่มแต่น้อยที แสดง อาการกายวาจาใจออกมา ให้คนหมู่มากได้เห็นว่า ท่านผู้นี้ท่านเป็นผู้มีเมตตาสูงนะ มีความกรุณาเอ็นดูช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ ถึงซึ่งความวิบัติต่างๆอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นผู้ไม่อิจฉาริษยาเมื่อเห็นผู้อื่นเขาได้ดิบได้ดีท่านก็แสดงมุทิตาจิตด้วย แล้วก็เมื่อเวลาที่ได้รับความกระทบกระทั่ง ได้รับความนินทาว่าร้ายต่างๆท่านก็ไม่แสดงอาการหวั่นไหว มีใจเป็นอุเบกขาอยู่ได้ หรือว่าเมื่อ ผู้ใกล้ชิดหรือว่าผู้เกี่ยวข้องกันถึงความวิบัติลงไป ก็ไม่แสดงความเศร้าโศกเสียใจ เกินขอบเขต มีใจหนักแน่นมีใจเป็นกลางอยู่ได้ เมื่อคนทั้งหลาย ได้เห็นคุณธรรม ของท่านผู้นั้น เรียกว่าเห็นวิหารพรหมวิหารธรรม มีอยู่ในตัวของผู้นั้นแล้ว นั่นแหละถึงได้รับความยกย่องนับถือจากคนหมู่มาก เขาก็ยอมรับรอง ยกยอให้เป็นหัวหน้าหมู่ได้ การที่ ผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีอำนาจเหนือ อันแต่งตั้งมานั่นนะ ผู้บังคับบัญชาหน่วยเหนือ หากว่าเป็นผู้มี พรหมวิหารธรรมอยู่ในใจดังกล่าวมานั้นแล้ว ก็จะต้องเลือกแต่งตั้งบุคคลผู้ที่ บำเพ็ญพรหมวิหารสี่ ให้เกิดมีขึ้นในตนดังกล่าวมานั่นแหละ เป็น นายคนเป็นผู้บังคับบัญชาหมู่ อย่างนี้แหละ แม้ในทาง วัดวาศาสนา ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ก็เหมือนกันนะ ผู้ที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะ ตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคอะไรขึ้นไปนู่น จะต้องเป็นพระที่ บำเพ็ญประพฤติพรหมจรรย์ ให้แก่กล้าขึ้นในตน เสียก่อนแสดงออก ทางกายทางวาจา ให้ชนหมู่มากได้รู้ได้เห็น คุณธรรมของท่านผู้นั้น จนถึงกับแสดงความเคารพนับถือ จากพระภิกษุสามเณรหรือทายกทายิกา เป็นจำนวนมาก พร้อมด้วยมีความรู้ ความฉลาดใน ความสามารถในการบริหารหมู่คณะ ให้เป็นไปโดยถูกต้องตามระเบียบแบบแผนได้ เช่นนี้ก็ถึงจะได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะต่างๆโดยลำดับดังกล่าวมา อันนี้นะว่าเป็นคุณธรรม ประจำโลกของมนุษย์เราจริงๆมนุษย์เรานี้จะอยู่ด้วยกันโดยสันติสุขได้ ก็เพราะมี พรหมวิหารธรรมสี่ประการเนี่ยอยู่ในใจ ของคนหมู่มาก แต่ถ้าหากว่าจะไปมี ตั้งแต่ผู้เป็นหัวหน้าผู้ได้รับแต่งตั้ง จากผู้บังคับบัญชามาอย่างนี้ผู้เดียวก็ไม่ได้อีก ไอ้ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาก็ต้องมีพรหมวิหารเหมือนกัน นอกจากมีพรหมวิหารธรรมสี่ประการดังกล่าวมานั้นแล้ว ก็ยังมี กตัญญูกตเวทิตาธรรม ประกอบอีกด้วย อันนี้เป็นคุณธรรมของผู้น้อย ผู้น้อยนี้ เมื่อเวลาตนที่ยังมีอินทรีย์บารมียังอ่อนอยู่ แล้วก็มีวัยยัง อยู่ในวัยหนุ่ม อยู่ อย่างนี้นะ มันก็ต้องได้พึ่งพิงอาศัยท่านผู้มีวัยวุฒิคือผู้เจริญด้วยวัย พูดง่ายๆว่า ผู้ที่ท่านเกิดก่อนเรามานานปี ได้มีคุณธรรมมีวิหารธรรมสูงมี คุณงามความดี สติปัญญาสูงกว่าตนนะ ตนก็ต้อง ฝากเนื้อฝากตัวกับท่านผู้เช่นนั้น ยอมเป็นลูกศิษย์ลูกหา ยอมปฏิบัติตามโอวาทคำสอนของท่าน เมื่อคน ผู้อยู่ในวัยหนุ่ม หากว่าแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อท่านผู้ อยู่ในวัยอันสูงมีคุณธรรมอันดี ท่านเห็นผู้น้อย แสดงความเคารพน้อมน้อมอย่างนั้นท่านก็มีเมตตาสงสาร ท่านก็ถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้ ท่านก็แนะนำให้กระทำคุณงามความดี ตั้งแต่อย่างต่ำจนถึงอย่างสูง อย่างนี้แหละ ผู้น้อยเมื่อได้รับถ่ายทอดความรู้ความดีต่างๆจากผู้ใหญ่แล้ว ก็คิดเห็นพระคุณของท่าน ที่ท่านได้อุปการะตนมา แล้วก็คิดตอบบุญแทนคุณท่าน ด้วยการทำตนให้ดี ด้วยการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เต็มความสามารถ สิ่งใดควรละเพียรละ ให้เบาบางออกไปจากจิตใจ ส่วนใดควรบำเพ็ญให้เจริญงอกงามขึ้น ก็เพียรพยายามเจริญ ให้แก่กล้าขึ้น โดยเฉพาะเรื่องพรหมวิหารสี่ กับขันติความอดทนนี่นะ เป็นคุณธรรมประจำใจแท้ๆทุกคนต้องสร้างให้เกิดมีขึ้นในใจ ผู้มีความอดกลั้นทนทาน ต่ออำนาจแห่งความชั่วทั้งหลาย ดังกล่าวมาที่เคยพูดมาบ่อยๆก็คงเข้าใจกัน ย่อมเป็นที่ เคารพรักใคร่นับถือ ไม่ว่าแต่มนุษย์ตลอดถึงเทวดา ตลอดถึงภูตผีปีศาจ ต่างๆเขาก็เคารพนับถือ ไม่รบกวนคนมี เมตตากรุณาสูงคนมีความอดกลั้นทนทาน ต่อความชั่วร้ายทั้งหลายนะ นั่นแหละเรียกว่าเป็นคนใจดี เป็นคนใจเยือกเย็นเป็นคนใจหนักแน่น ไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญและนินทาง่ายๆนี่นะคนผู้มีคุณธรรมดังกล่าวมานี่แหละ จึงได้เป็นที่เคารพนับถือของบุคคลทั่วๆไป คนผู้ใดที่เคยเป็นศัตรูของตนมาแต่ก่อน ถ้าตนมีคุณธรรมอย่างนี้อยู่ในใจแล้ว เขาก็ให้อภัยไปเลย เขาก็นิยมนับถือ เขาก็ไม่ทำตนเป็นศัตรูต่อไปอีก นั่นแหละผู้ที่ มีคุณธรรมดังกล่าวมานี่อยู่ในใจแล้ว อยู่ที่ไหนก็ปราศจากเวรและภัย ไม่มีเวรไม่มีภัย อยู่อย่างอิสระเสรี ไม่สะดุ้งหวาดกลัว ว่าใครจะมาเบียดเบียนตนทำร้ายตนนะ นี่แหละคุณธรรมดังกล่าวมานี่นะเป็นอุปการะแก่ ศีลสมาธิปัญญา ทำศีลสมาธิปัญญาให้เจริญงอกงามขึ้น แก่บุคคลผู้บำเพ็ญ ให้พึงเข้าใจ อันนี้นับว่าเป็นคุณธรรมที่เราทุกคน จะพึงปฏิบัติให้เกิดให้มีขึ้นในตน โดยแท้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว การนับถือพระพุทธศาสนานี่ ก็จะไม่ได้ประโยชน์คุ้มค่าเลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่า เมื่อขาดเมตตาแล้วก็เป็นคนใจดำ ก็ชอบเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น นั่นแหละ แล้วก็ชอบเป็นคนโกรธมาก อดทนต่อความโกรธไม่ไหวเพราะไม่มีเมตตาธรรม เป็นเครื่องอยู่ในใจ เมื่อมีความโกรธจัดอยู่ในใจนั้น มันก็ไปเที่ยวกระทบกระทั่งทะเลาะกับผู้อื่น เรื่อยไปทีนี้คนทั้งหลายเขาก็ไม่นิยมนับถือแล้ว เขาไม่ได้ยกให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แม้จะมีอายุมากเขาผู้น้อยก็ไม่เคารพนับถือ เนี่ยลองคิดดูให้ดี เมื่อขาดกรุณาความช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ก็เหมือนกันนะเมื่อเวลาตนถึงความวิบัติลงนี่ก็ไม่มีใครเหลียวแล อย่างนั้นเนี่ย เมื่อขาดมุทิตาธรรม เห็นคนอื่นเขาได้ดีได้ดีแล้วไม่แสดงมุทิตาจิตคิดอิจฉาริษยา อย่างนี้ ก็ไม่มีใครที่จะยกยอตนขึ้นให้มีเกียรติมียศชื่อเสียง เพราะว่าคนไปชอบอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ย ก็ไม่มีใครเห็นดีด้วยเหมือนกันนะ คนผู้ดีทั้งหลายเขาไม่ยินดีหรอก ถ้ามาขาดอุเบกขาเสียอย่างนี้ ก็เป็นคนเจ้าทุกข์ เมาแต่เสียใจเศร้าโศกอะไรกับความวิบัติของ คนอื่นที่มีความเกี่ยวข้องกัน เช่นผู้ ถ้าเป็น สามี ของหญิงอื่น ถ้าฝ่ายภรรยา วิบัติลงไป เจ็บไข้ได้ป่วยหรือเป็นทุกข์หรือตายลงสามีก็เป็นทุกข์เป็นโศกหา อย่างรุนแรง ถ้าเป็นภรรยาฝ่ายสามีถึงความวิบัติลงตายลงภรรยาก็เศร้าโศกเสียใจ เป็นทุกข์ ถ้าถึงความวิบัติโดยประการอย่างอื่นๆอย่างนี้ไม่รู้เท่ารู้ทันวางใจ เป็นกลางลงไม่ได้ก็มีแต่ทุกข์มีแต่โศกอยู่ในใจ หาความสบายใจไม่ได้คนขาดอุเบกขา ไม่ได้สร้างอุเบกขาธรรมขึ้นในใจ ดังนั้นการบำเพ็ญสมาธิภาวนานี่นะ ก็เราฝึกหัดวางจิตให้เป็นกลาง ต่อความเจริญและความเสื่อมของโลกนี้ นั่นแหละให้พึ่งพากันเข้าใจ ถ้าใครไม่ฝึกหัดนั่งสมาธิภาวนา ไม่ฝึกจิตของตนให้สงบลง นั่นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ฝึก บำเพ็ญอุเบกขาธรรม ให้เกิดมีขึ้นในตน ก็จะได้ประสบความทุกข์ความยากความลำบากดังกล่าวมานั่นแหละ ไม่ถึงกับว่าเรื่องมรรคเรื่องผลแหละ แม้ความสุขที่เป็นอยู่ในโลกนี้ก็ไม่ได้พบเลย ให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว อย่าพากันเกียจคร้านนั่งสมาธิภาวนา ต้องทำ ถ้าไม่ทำแล้ว ตนก็จะไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริงแหละ จิตใจก็หล่อแหละเลวไหลใจก็ไม่ตั้งมั่น ถ้าใจไม่ตั้งมั่นซะอย่างเดียวแล้วก็หาความสุขไม่ได้เลย คนเราเกิดมาในโลกนี้นะ แม้จะมีเงินตั้งหลายล้านหลายโกด ก็หาความสุขไม่ได้ ถ้าใจนี่มันเปราะแหละเหลวไหลแล้ว ปราศจากพรหมวิหารธรรม ปราศจากขันติธรรม แล้วถ้าจะมาบำเพ็ญสมาธิภาวนาก็ ทำใจให้สงบลงไปไม่ได้เลย ดังนั้นแหละเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว พึงพากันสร้างคุณธรรมเหล่านี้ ให้เกิดมีขึ้นในใจของตน จะได้เป็นอุปกรณ์แก่สมาธิ และปัญญา ความรู้ยิ่งเห็นจริง ในธรรมของจริง ที่พระศาสดาทรงแสดงไว้ คืออริยสัจสี่ ดังที่เคย แสดงมา อยู่บ่อยๆนั่นเนี่ย จุดมุ่งหมายการฝึกฝนอบรมจิตใจ ก็เพื่อให้ได้บรรลุถึงอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการดังกล่าวมา